วันนี้ดูดีนะ
ทุกคนเนี่ย วันนี้ฟังผมหน่อยนะ วันนี้เนี่ย เรามีแขกพิเศษมาร่วมพิธีด้วยนะ ในงานบูชาพระพิฆเนศ และผมมั่นใจว่าทุกคน จะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนเลยล่ะ
ฟังนะ นี่แหละถึงเวลาแล้ว ทุกคนกำลังสนใจงานฉลองพระพิฆเนศอยู่ มาเถอะ มาทำหน้าที่ของเราให้เสร็จเร็วที่สุดแล้วก็กลับมาเถอะ
โอเค
แม่คะ พ่อคะ นี่เห็นไหม อาชนายังติดกับสมาชิกบ้านนั้นน่ะฉันว่านี่น่าจะเป็นปัญหากับอนาคตของเจวานอย่างแน่นอนเลยล่ะ ไม่ดีเลยนะแบบนี้เนี่ย
ประคาศเราจะทำได้จริงเหรอ
เรามาเอาของไปเถอะนะแล้วเอาไปขายตลาดตอนกลางคืนจะได้ไม่มีใครรู้
แต่ว่าประคาศถ้ามีข้อผิดพลาดล่ะ
ไปเถอะ
นี่มาน้ำฉันตัดสินใจแล้วว่านายกับชลาวนีจะต้องทำพิธีบูชาท่านนะ แต่ว่าท่านมาน้ำมาเถอะนะ คอยดูนะว่าพระพิฆเนศจะทำให้นายกับชลาวนีเนี่ยได้มีความสุขกันอย่างแน่นอน
ดาเมศอยากจะให้พิธีปีนี้สำเร็จได้โดยคู่รักทั้งสองคู่ที่กำลังจะแต่งงานกันนะ
สถิตแขกที่เหลือกำลังจะมาแล้วนะ แล้วเราจะต้องต้อนรับพวกเขา แล้วคอยดูแลพวกเขาให้ดีด้วย
งั้นเหรอใครจะมาล่ะ
ดาวไม่กี่ดวงที่จะมาจากฟ้า แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเต้นรำด้วยสถิตฉันจะบอกอะไรให้ว่าลูกของคนงานของเราสองคนจะทำการแสดงให้เราในคืนนี้ด้วย
ว่ายังไงนะ มันดีมากเลยล่ะอย่างน้อยพวกเขาจะได้มีที่แสดงนะ
แน่นอน
ไม่มีใครมาที่นี่คืนนี้เรามาปรับเครื่องนี้กันแล้วก็เอาสินค้าทั้งหมดไปขายให้หมดเลย
นี่แต่ว่าปากขาคืนนี้มันพังมานับไม่ให้เรายุ่งกับมันเน่ะ สายไฟมันอาจจะช็อตอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกนะนอกจากเครื่องนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะโอเคไหมถ้าเราเอาวัตถุดิบไปจะไม่มีใครซื้อเราต้องขัดเกลามันก่อนเราต้องทำอะไรหน่อยแล้ว
โอ้ทำไมถึงนั่งตรงนั้นล่ะ ทุกคนในคืนนี้ได้รับการเชิญมาที่นี่ และทุกคนเนี่ยจะต้องไปเต้นฉลองกันอยู่นี่วิโนตมาเถอะนะมาจูมา นี่สัตถีตมาเถอะนะวาชามา
นี่ฟังนะ มันสำคัญมากที่อาชนาจะต้องห่างจากมานาฟเข้าไว้
แม่ผมรู้นิสัยอาชนา ผมรู้ว่าอาชนาจะทำอะไรหรือว่าไม่ทำอะไร แม่อาชนาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะแม่ไม่ต้องห่วงหรอก
จะไม่ห่วงได้ยังไงกันล่ะนี่คือชีวิตแกนะ ตอนนี้คนนอกนะก็นินทาเราจะตายอยู่แล้วนะตอนนี้นะ
ดูสิตาแก่ อาชนาต้องฝืนยิ้ม ทั้งที่ข้างในมีแต่ความเจ็บปวด
อาชนะจะเสียสละอีกแค่ครั้งเดียว เพราะว่านี่คือพรของพระพิฆเนศ นี่คือบททดสอบครั้งสุดท้ายที่เหลือ ทุกอย่างพระเจ้าจะกำหนด พระเจ้าจะตัดสินใจแล้วว่าใครจะชนะ เชื่อฉันสิ
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่แน่นอนเลยนะ ก็คือการบูชาท่านยังไงเล่า หลังจากนี้ถ้าไม่เกิดปาฏิหาริย์แล้วก็ ฉันจะเลิกบูชาท่านแล้ว จะไม่นับถือท่าน
พูดอะไรของแกเนี่ยฮะ แกหัดเข้าใจคนอื่นเขาบ้างสิตาแก แกจะให้อาชนาน่ะดีกับมาน้ำงั้นเหรอ เรื่ององค์พระพิฆเนศน่ะเราจะบูชาท่านเหมือนเดิม มานาฟกับอาชนาน่ะจะกลับมาคบกันไม่ได้ แต่ว่าฉันน่ะยังเชื่อในพระเจ้าอยู่ว่าพระเจ้าท่านน่ะทรงคิดมาดีแล้ว
นี่สาวิตาเธอพูดถูกนะ เมื่อไรที่พระเจ้าจะทำอะไร เราก็มักจะเจอแต่เรื่องดีๆ
โมนา
อาชนา
โมนากว่าจะมาได้นะ ถ้ามาเร็วกว่านี้คงได้เห็นเราเต้นรำกันไปแล้ว
ก็รถมุมไบน่ะมันติดมากเลยนี่นา
อืม
อีกอย่างนะพระเจ้าทุกอย่างนะมันดีมากเลยที่นี่น่ะ
<laughs>
คนหลายคนสุขสันต์กันมีความสนุกสนานนะ
ไม่ใช่แค่นี้นะ พระพิฆเนศก็มาแล้วด้วย เมื่อพระพิฆเนศให้พรเรา เราก็จะมีแต่ความสุขยังไงล่ะ
ใช่ได้ยินมาจากในหนังเหมือนกันนะว่าเทศกาลนี้น่ะมันยิ่งใหญ่มากเลยที่มุมไบน่ะ
<laughs>
ฉันลืมไปเลยป้าฝากขนมมาให้น่ะจากเดลีด้วยนะ
อืมป้าเนี่ยจริงๆเลยนะ รู้ตลอดว่าฉันชอบอะไรอะ ฝากขอบคุณด้วยนะจ๊ะ
อาชนาทำไมจะต้องเป็นทางการด้วยล่ะ
โอเค ขอโทษทีนะ มานี่มากับฉัน ฉันจะพาไปแนะนำทุกคน
โอเคไปเถอะฉันน่ะไม่อยากจะพลาดอะไรในวันนี้ฉันจะเต้นให้เต็มที่เลยล่ะฉันน่ะชอบเต้นมากรู้ใช่ไหมล่ะรู้จักเพื่อนฉันไหมล่ะปรีตีน่ะ
อืม
นี่อนุคายืนอยู่ทำไมเล่าฉันตามหาเธอให้ทั่วเลย
ที่จริงฉันโทรศัพท์อยู่นะ
โอเคช่างมันเถอะแต่ว่าที่จริงแล้วฉันมีคนจะแนะนำนะมานับมานี่ มานาฟนี่อนุคา เขามาตรวจโรงงานให้เรานะสวัสดีครับ
สวัสดีมานะ
มานาฟฉันมอบหมายหน้าที่นี้ให้นายนายมีหน้าที่ดูแลเขานะถ้าเขาต้องการอะไรก็ช่วยเขาด้วยนะพาเขาไปดูพระพิฆเนศด้วย
นี่ฟังนะจะไปกวนเขาทำไมกันเล่าที่จริงฉันกำลังรีบฉันจะไปที่โรงงานแล้วก็ไปที่สนามบินเลย โอเคแล้วฉันขอตัวละ
ก็คุณมาที่นี่แล้วก็ไปกินอาหารไหว้ก่อนดีกว่าไหมครับ
แต่ว่า
นี่มานาฟไม่ใช่แค่อาหารไหว้นะให้เขาอยู่ที่นี่ตลอดเลยนั่นแหละ วันนี้วันดีทั้งทีเราจะต้องเต้นรำทำเพลงกันหน่อยนะ
นี่แต่ว่าฉันเต้นไม่ได้นะฉันเต้นไม่เป็น
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะสอนให้ มานาฟพาเข้าไปสิอย่าปล่อยเข้าไปนะไปเลย
นี่ฟังก่อนนะ
เดี๋ยวสิพาเข้าไปได้แล้วไปสิ
เดี๋ยวสิ
สถิต ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ
ทำไมล่ะมีอะไร
ก็ฉันมีโอกาสดีแล้วทั้งทีนะ แล้วยังจะมาท้องอีกนะ ฉันจะมองว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรกันแน่ฉันไม่เข้าใจจริงๆ
วาชาไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้น ฟังนะทั้งหมดอ่ะมันสำคัญทั้งนั้นแหละนะเธอก็ดูแลตัวเองกับลูกไป แต่ว่าเธอก็ยังทำงานได้อยู่นี่เธอทำได้
มันยากดีนะ
แต่มันก็เป็นไปได้
ทุกอย่างกำลังไปได้สวย ฉันเนี่ยมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่กลับมาท้องแบบนี้มันเสียเรื่องหมดเลยมันยากมากด้วย แต่แน่นอนอย่างหนึ่งนะ ฉันน่ะจะไม่ทิ้งงานเพราะเรื่องแบบนี้แน่ ฉันจะไม่ยอมทิ้งงานเด็ดขาดเลย
นี่มาดู มีอะไรเหรอ
อาจิต ถ้าพระเจ้ารักเราจริงแล้วก็ ทำไมท่านต้องแยกคนรักจากกันด้วยล่ะ
มาดู
บอกฉันหน่อยสิ ว่าพี่มานาบกับพี่อาชนาน่ะ พระเจ้าให้พวกเขาได้รักกันแล้วแท้ๆ แล้วทำไมท่านถึงแยกทั้งสองคนออกจากกันล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันไม่เข้าใจเลย
นี่มาดู ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ฉันน่ะมั่นใจมากว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อาชนากับมานาฟเนี่ยไม่มีทางแยกจากกันได้ ไม่มีทางที่จะ แยกจากกันได้แน่นอน แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม ความมั่นใจฉันเนี่ยมันหายไปหมดเลย วันดู วันนี้วันบูชาท่านพระพิฆเนศ พรุ่งนี้ ชลาวนีกับมานาฟก็จะแต่งงานกัน เราแทบจะหยุดงานนี้ ไว้ไม่ได้แล้ว ขอละท่าน ช่วยเราด้วยเถอะ
นี่สโลชนา ฉันมีเรื่องจะบอกนะ
ว่ามาสิ
ว่าชาได้งานดีๆงานหนึ่งนะ ฉันดีใจเรื่องนั้นมากเลยล่ะ แต่ตอนนี้ฉันรู้เรื่องที่วาชาท้องแล้วอะ นี่ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าวาชาจะรับมือไหวได้ยังไง เธอเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม
ฉันเข้าใจ
ฟังนะ ฉันอยากให้วาชาได้ดี ฉันดีใจกับงานของวาชามากๆเลยล่ะ แต่เรื่องงานนะมันอาจทำให้หลานของเราจะต้องลำบากในอนาคต ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันขอพูดตรงๆ วาชาให้ความสำคัญกับงานมากเกินไป วาชาไม่ให้ความสำคัญกับลูกเลย แล้ววาชาเดี๋ยวก็ทำให้ตัวเองมีแต่ความทุกข์
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจะคุยให้เอง
นั่นแหละที่ฉันต้องการนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอโทษนะครับ สาธิตคนจากช่องข่าวมาแล้วพวกเขาจะมาทำข่าวเรื่องงานเรานายต้องไปด้วยนะ
โอเคแล้วพวกเขาอยู่ไหนล่ะ
ตรงนั้นน่ะ มาเถอะ อาชนา ฉันขอโทษเรื่องวันก่อนด้วยนะเรื่องเครื่องจักรนั่นน่ะ คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เจวานเสียใจ แต่ว่ามันสำคัญมาก ที่ฉันต้องสู้เพื่อคนอื่น ฉันก็แค่
มานัฟ มาคุยเรื่องนี้กันตอนนี้มันไม่เหมาะหรอกนะ ไปนั่งกับชาราวนีเถอะนะ ไปเถอะ
อาชนาฉันอยากจะบอก
มานัฟ เข้าใจหน่อยสิ ถ้าคนเห็นเราคุยกันแล้วล่ะก็ เดี๋ยวก็จะมีคนนินทาเราได้อีก มันไม่ดีนะ ไปหาชาราวนีซะ
ลุงป้าถึงเวลาแล้วไปเต้นได้แล้วสิ
ไม่ไม่
โอ้นี่
ป้าต้องเต้นนะแล้วลุงสัญญาแล้วนี่ว่าจะเต้นเน่ะใช่ไหมล่ะฮะ
ไม่ไม่ไม่สาธิตไม่นะ
ป้าไปเต้นสิวันนี้ห้ามปฏิเสธด้วยนะ
ขอล่ะเราแก่แล้วนะเต้นเป็นที่ไหนกันล่ะ
และฉันก็เต้นไม่เป็นด้วย
วันนี้วันดีถ้าไม่เต้นงานก็จะไม่สมบูรณ์นะครับไปเต้นเร็วไปเถอะเพื่อเรานะไปเต้นเถอะ
ไม่แล้วเราจะเต้นได้ยังไงกันเล่า
ป้าอธิบายหน่อยสิขอละ
ช่างเถอะ ถ้าเด็กๆขอแบบนี้เราก็ไปเต้นหน่อยก็แล้วกันจะได้บูชาองค์พระพิฆเนศด้วย
ใช่ก็ใช่นะ
ดีไหมล่ะไป
มาเลยครับมาเลย
ป้ามาเถอะนะ
พวกเขาจะเต้นกันแล้ว อายุป่านนี้แล้ว เฮ้ยไม่อายขายขี้หน้าบ้างเลยหรือไง นี่ฟังนะ มันไม่ผิดหรอกนะ ความสุขนะมีได้ทุกวัย มีความสุขก็ต้องแสดงออกมาสิ สนุกเข้าไป <laughs> สนุกเข้าไว้จะได้รู้สึกดี
นี่อย่ามากวนฉันนะฉันจะเต้นไปไกลๆเลย
ครับคุณชามา ไม่ต้องห่วงครับผมส่งของทันแน่นอนโอเค <laughs> ไม่ครับไม่มีปัญหาแน่นอนใช่ครับ โอเคโอเคบาย อาจิต อาจิต เดี๋ยวผมมานะ ครับท่านอาจิตนายต้องไปโรงงานตอนนี้เลยนะมีงานด่วนนะโอเคครับว่ามาได้เลยนายต้องเอาของทั้งหมดไปขึ้นรถนะลูกค้าโทรมาแล้วแล้วพวกเขาอยากจะได้ของตอนนี้ นายช่วยฉันหน่อยแล้วกันนะพาคนงานคนอื่นไปช่วยด้วยนะโอเคครับได้เลยครับอย่าห่วงนะ โอเค ไปเถอะ มาเนี่ย
เร็วเข้าสิเราไม่มีเวลานะเร็วเข้า งานจะจบแล้วเราจะเริ่มการบูชาแล้วเราต้องทำงานให้เสร็จก่อนที่ไปถึงที่ขายนะถ้ามีคนมาเจอเราเราโดนจับแล้วจะทำยังไงเร็วเข้าสิ เร็วเข้า เราอาจจะมาทำอะไรที่นี่นะ
นี่เอาของใส่ขึ้นไปเดี๋ยวฉันจะไปเอาไปเสร็จ
โอเค
โอ้ เครื่องนี้ถูกปิดมาก่อนนี่ เฮ้ย แล้วทำไมมันถึงร้อนเนี่ย มีคนมาเปิดมันเหรอ แต่ว่ามานาฟสั่งปิดไปแล้วนี่ แล้วใครกันมาเปิดเนี่ย ใครกันนะ
อาจิต
ฮะ
เราเอาของขึ้นรถแล้วไปกันเลยไหม ไปเลยไหม
ฮะ
ไปกันเลยไหม
ไปเถอะ
ไปเถอะ อย่าคิดว่าฉันจะเปิดเครื่องนะ
อาจิตอยู่ไหน หาเขาไม่เจอเลย
แม่คะคุณดาเมศให้เขาไปทำงานที่โรงงานน่ะเขาก็เลยต้องไปโรงงานตอนนี้
เอาเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไฟ
นี่ฉันกัน
<laughs>
ราดราดราดตื่นราดราดตื่นสิอย่าหลับตานะอย่าหลับตาฉันจะเรียกหมอนะราดราดตื่นสิ ราด ราด ฉันจะเรียกหมอนะราดฉันกัน ฉันกันฉันกันฟังก่อนนะเกิดเรื่องขึ้นกับราด ราด ฮัลโหล คุณตำรวจครับ